ล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ก้าวเข้ามา
เอาแล้วครับนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านพักกบ
พบกับ
สองทีมที่จะมาห้ำหั่น ในค่ำคืนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้
ห้ามห้าม นั่นก็คือ
เป็นทาง ฝั่งสีแดง เอ ที เค ส่งเข้าประกวด รักเก
โอ้โห ปะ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 
แอนนาเดอร์วัน
เอาละล่าสุด
ฝั่งสีน้ำเงิน
เอ็ม เอ็ม เอ ซะ
STAR TOWN ส่งเข้าประกวด ได้แก่ที่ ไหลรักและก็เฮียวีโก
นาโก เชิด เอาละครับ
เอาแล้วไฟแรกครับเปิดหัวกันมาด้วยการบัมรถกันแล้ว
โอ้ย
แฟนคลับก็เชียร์ใครอ่ะอย่าลืมปัดก่อนวินาทีวินาทีสำคัญแพ้แล้วแพ้เลยชนะแล้วชนะเลย ถ้าอย่าลืมเชียร์พิมพ์ แอล เค เชียร์ แอล เค พิมพ์ แอล เค เชียร์ได้รักพิมพ์ได้รักแล้วสองฝั่งลงกันแล้วเอาล่ะสีดำกับขาวดูง่ายชัดเจนนะน้องกระบักกระเว่าเราซื้อ
ครับผม
เปิดไอ้นี่ละ
ไม่ฮะสังเกตนะจาก
อี เอ็ม พี กันแล้วบ๊อบบี้มาตุ๋
ครับ
มันจะออกนะมันจะออกนะเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
ยหลังอ่ะ แม่จังหวะนี้
เกี่ยวเลยปืนปืนเราเกี่ยวนี่เนี่ยไอ้สอง
แต่เหมือนว่าโดนปืนไหลหลักหลุมแล้วระหว่างบ๊อบบี้โกลียังอยู่โกลีคนดีคนเดิมมาแล้วจ้า ยังไงดีจังหวะนี้ไล่บัมกันด้านหลังแล้วพยายามตัดตัวปืนทางฝั่งไหลลักและดูเหมือนว่าจะป่วนได้สำเร็จหรือเปล่าจังหวะนี้แต่ทางฝั่งปืนของ เอ ที เค มันน้อยเหลือเกินมันน้อยเหลือเกินถ้าพลาดท่าขึ้นมากลัวว่าจะเป็นเรื่องแล้วนะจะเป็นเรื่องแล้วนะยังไงดียังไงดีและตรงนี้กลางไฟอุ้ยอุ้ยกลางไฟดูเหมือนว่าดำดำจะน้อยกว่าดำจะน้อยกว่า
อืม โอ้โห
เสียกูเสียกู
ยังไงดียังไงดี
นี่แหละครับ
เอาแล้วตรงนี้โอ้โหนัวเนียส่วนหนองฮะดูยังไม่ออกอะตอนนี้ทางฝั่งของไรลักอุ้มทาง เอ ที เค หรือนาง แอล เค ออกมาแล้วน้องก็บอกว่า
ตรงกลางมาเยอะออกขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ตรงนี้ ยังไงดีจังหวะนี้
บังนี่ตรงไหนลงหน่อยลงเสียลงเสียลงเสียลงกูตรงกูมาตรงกู
พยายามชุบฮะ นี่ฮะบังหลอนพยายามโดนอันเวนะจริงๆอ่ะโอ้โห
โอ้โห
จริงๆนะจังหวะนี้ยังไงดีก็พยายามมาชุบกันอยู่ฮะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนนอนดังจังหวะแบงค์บีแบงค์บี เอ็นบีพยายามชุบฮะตรงนี้ต่างฝ่ายไม่มีบัฟเลยนะถ้าสังเกตไม่มีบัฟเลยนะพยายามคอไฟฮะพยายามคอให้เพื่อนให้เพื่อนมีสติให้เพื่อนได้ชุบให้เพื่อนได้รู้หน้าที่ถ้าเพื่อนไม่รู้หน้าที่แล้วเป็นเรื่องแล้วนะมันจะเป็นเรื่องเอานะและจังหวะนี้ยังไงยังไงตรงนี้เทววันบีเทววันบีขอรัวๆขอรัวๆขอรัวๆปัดด่วนๆนะเชียร์
เออ มา
เอายังไงดีเอายังไงดีเอายังไงดีโอ้โหแต่ แอล เค ก็พยายามอยู่ฮะพยายามอยู่พยายามพยายามอ่า stick with group ฮะโอ้ stick together ฮะพยายามอยู่กันเป็นกลุ่มพยายามรวมกลุ่มกันแต่ดูเหมือนว่าไรลักหายไปหมดแล้วน้องก็วาว
ครับผม
ไรลักหายไปไหน
เออไรลักหายนะนี่ไรลักหายเอาศพออกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่ต้องบอกนี่เลย ครับพี่ตีครับดูภาพรวมตอนนี้วงไฟโอ้โห
ยังไงฮะ
double kill
โอ้ย
รูนเก็บไปเอง double kill เก็บไปสองครับผมสองเอาหนึ่งไม่ลงหนึ่งเอาสองลงได้แล้วตีมา triple kill โอ้โห
โอ้ย
หมายออกเหลือเกินครับ
รวมไปแล้วนะไม่ต้องรวมไปแล้วนะพยาบาลเจอยังไงโอ้เด้สวยงามกูเด้
โอ้
เอาแล้วแลกกันหมัดต่อหมัดตาต่อตาฟันต่อฟันระหว่าง แอล เค กับไรลักจังหวะนี้แรงเชียร์เป็นสิ่งสำคัญแรงเชียร์เป็นสิ่งสำคัญ
เอา
แล้วมาแล้วมืดฟ้ามัวดินมาจากด้านหลังแล้วเหมือนไรลักที่เอาศพไปแอบจะกลับมาแล้วครับน้องมันก็เบาเราซื้อ
ครับผม
ยังไงดี
โอ้โห
ไรลักมาเพิ่มแล้วแอลเค
นี่ครับ
ไปไหนหมด
เออ
ยังไงดีเหลือจิงจุ้งจิงจุ้งต้องชุบเพื่อนแล้วนะจิงจุ้งต้องช่วยเพื่อนแล้วนะถ้าไม่ช่วยเพื่อนเหมือนจะแย่ถ้าไม่ช่วยเพื่อนเหมือนจะแย่ต้องเรียกแม่ให้มาช่วยยังไงดีอะอย่างนี้โอ้ไอ้นกมันก็บอกว่าเหมือนจะมียากันแล้วหรือเปล่าตอนนี้
ครับ เออ
มีการยิงแล้วไม่ล้มเลยนะ
ครับผมเนี่ยครับผู้ชมครับคือต้องบอกนี่เลยสังเกตว่าแรกๆเนี่ย fight ของ อาร์ อาร์ เนี่ยจะในกลาง fight จะน้อยกว่าลักกี้นะครับผมแต่ว่าหารู้ไหม
เสมอเลยฮะ
ตอนนี้เนี่ย
หารู้ไหมเออ
ยิงเขายิงลักกี้หรือตีลักกี้ล้มไปเสร็จแล้วศพเขาจะไม่รอช้าไรรักจะเป็นคนที่เอาศพออกไวจริงๆครับ
ใช่ฮะ โอ้โหแล้วดูเนี่ยฮะเขากลับมาอีกแล้วฮะตอนแรกจะเห็นเลยว่าไร้ลักษณ์เนี่ยจะน้อยมากจะน้อยจนผมแบบตกใจแล้วเฮ้ยหายไปไหนหายไปไหนโอ้เข้าศพไปแอบอะโอ้แสบจริงๆอะแล้วถ้าเห็นน้องมะกะเหว่าด้านขวาบนบนตึกเห็นไหมดำดำฟรีหนึ่งคนนะ
อืม อ่า นี่ ถูกต้อง โอ้โหยิงฟรี
เห็นปืนด้วยไหมฮะโอ้โห
ครับผม
แล้วมันจะไปแพ้ยังไงล่ะเนี่ยเอ้ย
นี่ฮะ นั่นแหละครับผมพี่ตีแล้วดูครับวง อี เอ็ม พี ไม่พอนะวง อี เอ็ม พี นี่ยืนวางแต่ละจุดนี่สวยมากคือพูดตามตรง
โอ้สวยจริงนะสวยจริงนะ
รถ รถไม่ได้เล่นแน่นอนครับแบบนี้ครับยืนพื้นกันล้วนๆเลยครับ
แต่ไม่มีการเอาศพไปกองรวมแล้วดูปืนตัวนี้อะโอ้โห
โอ้โห แล้วปืนไกลด้วยไงประเด็นยิงแบบนี้นะผมบอกเลยยืนระยะนี้ยิงโดนแน่นอนครับ
เอ้ย ยังไงอะเนี่ย
โอ้ เนี่ยครับเราสังเกตครับมือปืนเนี่ยครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งบนไฟหรือว่าบนอาคารเนี่ยนะครับถ้าได้ยิงฟรีขนาดนี้ผมบอกเลยไม่ใช่งานดีของลักกี้แน่นอนไรลักตอนนี้บอกเลยว่าเป็นภาพเนี่ยเป็นต่อจริงๆ
โอ้โหฮะ ใช่ครับผม ผมไม่เห็นผมไม่เห็นปืนของลักกี้เลยฮะตอนนี้
อืม
โอ้โหดูนี่ฮะยิงฟรียิ่งกว่าโอ้โหยิงฟรียิ่งกว่าช็อปชิมช็อปใช้ฮะ
เออเพราะอะไรฮะ
ฟรีจริงๆฮะ แล้วก็แถมฟรีฮะอันนั้น
อ่า
สินค้าโอท็อปฮะโอ้โหโทษทีฮะ
ครับ
แล้วดูเนี่ยฮะเป็นปืนก็อุ้มศพไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยฮะ แล้วผมขอประกาศตรงนี้เลยว่าไฟแรกตกเป็นของ
ไร
ฮีมาโก
Here we go
ฮีมาโก
ฮิวนะโก
โอ้โห โอ้โห
นี่ครับสีดำกลืนเรียบร้อยเลยครับทั้งตึกซ้ายและตึกขวาครับเป็นของไร้รักเลยครับ
โอ้โห หรือว่า แอล เค ที่เขาหายไปอาจจะไปหาเพื่อนอยู่หรือเปล่า
เขาเหมือนผมเดาว่าเขาอาจจะเหมือนสไตล์อาติไหมออกมาก่อนแล้วก็รอรอชุบรออะไร
ออกไปหาเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
คุยกันคุยกัน
ตรงกลางตรงกลางเพื่อนตั้งสติตั้งสติเข้าด้วย
พยายามพยายามตามมาของไม่บัฟนะไม่ติดบัฟนะ
ครับผม
นี่ฮะได้เปรียบเราค่อยบัฟมา แล้วดูนะนอนข้างในโรงไก่สามสี่ศพแล้วอะไรเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
โอ้นี่ครับแล้วเอ็ดดี้โอ้แล้วเอ็ดดี้ครับก็เจออย่างเทล เทลเทลผู้ไม่ตายไหมยังไงวันนี้
โอ้โหไม่ตายไหมแต่ตายแล้ว
แต่ตายแล้วครับ
แม่
เอาศพไปเอาศพในในในโรงเชือดไก่
เทลครับผมมหาเทพกำแพงเมืองจีนครับเสียงผู้ไม่มีตัดครับแต่วันนี้ต้องยอมตัดเพราะเจอกับไร้รักครับผมโดนตัดไปเลยครับ
มันไม่ไหวจริงอะเพราะดำเมฆไอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาได้ไกลอะมีแต่ความมืดนะว้าว
ความมืด
แสงสว่างไม่มาเลยอะและดูเนี่ยนอนกันเต็มเลยฮะ นี่ฮะถึงเฟสที่ต้องเอาศพมารวมกันแล้วเพื่อจะเตรียมห่อแล้วดูดิฮะเอาไปแอบจากไหนมามุมกล้องนี่มองไม่เห็นนะ
เออ
ว้าว
ไม่รู้ว่าในโรงเชือดนี่มาก
ดูดิวิ่งออกมากัน
ใช่ไหม
ศพสองศพดูดิ
เออเพราะว่าที่ดูจากเมื่อกี้พี่ตีคือแน่นอนอยู่แล้วรถจะไม่สามารถออกได้เลยเพราะว่าวง อี พี เนี่ยมันเต็มถนน
ใช่ครับผม
นะครับเนี่ยงั้นแปลว่าเขาต้องเอา เขาต้องเอาศพแอบแถวซอกตึกในซอกในซอยเท่านั้น
จุดเด่นจุดเด่นของไรลักษณ์เนี่ยคือคือเขาเล่นได้ทุกแผนที่อะและเขาจะมีจุดแอบที่แบบค่อนข้างที่จะเนียนนะ
ครับ
และก็ยากต่อการไปหาของทาง แอล เค นะฮะหรือว่าทีมฝั่งตรงข้ามอะฮะ โอ้โหดูเลยฮะ
นี่ก็ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยก็คือว่าประสบการณ์ของไรลักษณ์นี่ผมมองว่า ยังเหนือกว่า
เหนือกว่าฮะเหนือกว่าอย่างที่บอก
ยังเหนือกว่าของลักกี้
และนั่นเป็นในบ้านด้วยแต่แต่อย่าลืมนะน้องว่าวคือทางไรลักษณ์เนี่ย เก่งจริงถูกต้องแต่ถ้า แอล เค เนี่ยเขาไม่ใช่ทีมที่แบบว่าเตรียมแผนแบบมาเป๊ะๆอะไรอย่างนั้นเขาเป็นทีมที่แก้สถานการณ์หน้างานเป็นหลัก ถ้าสังเกตนะฮะถ้าเนี่ยอย่างไฟแรกเนี่ยเขาโดนอะไรอย่างไงปุ๊บเขาจะคุยแล้วพอจบเนี่ยเขาจะไปคุยแล้วเฮ้ยโดนอะไรแล้วเขาเล่นแบบไหน เดี๋ยวไฟที่สองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างระหว่างทีม แอล เค ฮะต้องรอลุ้นกันว่าจะมากหรือน้อยจะแก้สถานการณ์ได้หรือไม่
ต้องรอติดตามนะแบบนี้นะ
ครับผมฮะอย่าพึ่งท้อฮะแฟนคลับ แอล เค อย่าพึ่งท้อครับส่งแรงเชียร์แรงใจครับพิมพ์ แอล เค ได้เต็มที่ฮะส่วนไรลักษณ์ก็ชนะแล้วครับก็อย่าไปซ้ำเติมกันนะฮะก็เชียร์ไรลักษณ์ให้อุ้มให้ได้เคสให้เยอะที่สุดเพียงพอแล้วฮะแค่นั้น โอ้โห
ต้องครับผมนี่ครับเวลานี่วันนี้ถือว่าตีกันไวพอสมควรเลยครับผม
ใช่ครับผม
ครึ่งชั่วโมง
เริ่มไวนะเริ่มไวนะ
เลือกไว้ให้พอว่าวันนี้นะพี่ตีคือ
ครับผม
ต้องบอกเลยทั้งสองทีมใช้เวลาได้คุ้มค่าจริงๆเพราะว่าสามสิบนาทีแรกเขาเริ่มตีกันแล้วครับ
ใช่ฮะ
เพราะอย่างทุกทีนี่ถ้าที่เราได้รับชมกันมานี่ก็ ต้องผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะตีกันไฟหนึ่งแต่ว่ารอบนี้นี่คือแหมมีให้เห็นตั้งแต่ต้นชั่วโมงแรกๆ
เอาง่ายๆคือไม่ไม่ไม่ตั้งท่านานอะ
ครับ
ไม่เตะท่าไม่เตรียมเยอะใส่เลยดีกว่าจบๆไปได้รู้ผล
ถูกต้อง
เดี๋ยวก็มาหานู่นหานี่ไปหาว่าแอบนู่นแอบนี่ใส่ไปเลยนี่ไง
เนี่ยใส่ให้เห็นไปเลยครับ
มีการวางศพแล้วฮะเตรียมตัวที่จะห่อนะฮะเตรียม